โอ้ พี่น้องเห็นคือผมบ่ครับ มาสร้างว่าแท้ โอ้ เอ้า มันคืออยู่จั่งซี้นะ
เชื่อบ่ครับ ปลาเข้าไง
เออ ก้นเอาอะ
ก้นเอา
เออ หนึ่ง อยู่ในขี้ดินบ่ล่ะ
สอง
ว้า
ฮะ
นะ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ EP 2 ครับผม สำหรับคลิปนี้ บ่อนี่นะครับ มาเบิ่งปลาครับ มาเบิ่งปลาว่า มาสร้างว่าแท้ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนครับ
มันอยู่แตกเสิร์ฟครับ
โอ้ น้ำร่องอะเด้อ
น้ำร่องเข้าไป มีตาปลา
ยังเสีย โอ้ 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 ยังอะ โอ้ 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 เอ๊ะ เนี่ย โอ้ โอ้ พี่น้องเห็นคือผมบ่ครับ
บ่
มาสร้างว่าแท้
เห็นบ่คือกัน
โอ้
บ่เห็นดอก ลมออกหูแล้ว
ไล่ขึ้นไปก่อน ต้องไล่ขึ้นไปครับ
เนี่ยครับ นี่ หลังดำปึ๊ดเลย
นั่น
ว้า บ่ต่ำกว่า 4 โลปลาตัวนี้
งานโหดครับ ไผรับงานมาติ
งั้น โอ้ เอ้ย โชว์พี่โชว์น้องได้ยังเนี่ย มึงดูพี่น้อง อุ้ย
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว เอาหน่อยก่อน มึงดูพี่น้อง โอ้ แปซา บักแปซา โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ โอ้ย เอาอยู่ โอ้ บักหลังเขียวโยงๆ เลย โอ้ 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 โบ้ย เฮ้ย ยังอีก ไหน ไหน
บ่ได้สนใจ
เอ้า มันคืออยู่จั่งซี้นะ
เชื่อบ่ครับ ปลาเข้าไง
เออ ก้นเอาอะ
ก้นเอา
เออ หนึ่ง อยู่ในขี้ดินบ่ล่ะ
สอง
ว้า
ฮะ
อู้ จับปลาครับ จับปลานำกันเด้อพี่น้อง
เนี่ย ตัวนึงอะ
ฮะ โอ้ เข็งไงพี่น้อง เอา เห็นแต่หางมาดิ
เห็นแต่หัวนี่
เฮ้ย เออ ปลาคือเข้าฮูนี่เหรอ เออ
มันมีรูอ่ะ
โอ้
ดู
หนีจากมือคน
จังหวะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมึงดู เปิดมีเลยนะเดี๋ยว
มาสร้างว่าแท้ ไกลมาแล้วนี่ สงสัยอาจจะมีคือกันเด้เนาะ เห็นแต่หางซั่น โอ้ย อิหยังน่ะ เฮ็ดจั่งใดกินปลาตัวนี้ <laughs> คืออยู่แท้
ยิงไปซอยในมือยูทูบ
คนคน เอาไง
พี่น้องวินหัวก็บ่เป็นหยังครับ อดซาเอา
หายไป เกี่ยวที่ใส่เสื้อ นี่ตัวหนึ่ง
ปลาเข็งไงพี่น้อง เพิ่นก็สิฟันเอา ฟันเอา ฟันเอา อ้อมเอา อ้อมเอาขึ้นหนูนี่
ยกเขาหาเบิ่ง
มีอยู่แล้ว งัด โอ้
แม่เนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ฟืนก็บ่มีดังไฟ ฟืนเบิดเลย
เอารถอันปิกอัพไปแก่ในส่ง ป้าอ้อยเขาบ่ได้อยู่อีกจะขึ้นนี่มันนี่เลย มันหมูแห้งเลย
เนี่ย ผมว่าสิเอาจากซี่ขึ้นมาเดียวเนี่ย ครับ เป็นบรรยากาศดีๆ EP 2 ครับ พี่น้อง บ้องปลายสุภสุคน บ้านหนองแน ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ แวะเข้ามาเยี่ยมมาเยียนได้ครับ เดี๋ยวสิพามาสู่ป่าจังซี่ล่ะ นอนนากินข้าวป่า เป็นบรรยากาศดีๆ เอาลุ้นกันไปอีกครับ มาลุ้นอุ้มนี่มันสิมีปลาบ่ เพิ่นกำลังไงออกครับ อย่างหน่อยบ่ต่ำก็ 2 โล เอ้า อยู่ในฮูนี่ โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เอ้า ฟัน ฟัน <laughs> โอ้
ลองกัน
บัดทู
ต้องฟัน มีก็ต้องฟัน มักฟัน
ครับ คนมักฟัน วันนี้ว่าขี้ลายแท้วะดิ
ปีนขึ้นรถนี่
มาลุ้นครับ อุ้มนี่สิมีปลาบ่ ลุ้นกันคือเก่าล่ะพี่น้อง
เบิดแล้ว
เฮ้ย
พุ่งพุ่นล่ะ
เป็นไปนี่แห้งแล้ว
ฟันของไฟด้วยอะ ฟันไฟมันหักด้วย พอได้หักขึ้นมาได้บาดเลย ใส่ต่อมีที่หูอย่างชูอยู่ ใส่ต่อ
อ๋อหักก็หักเลย
รุ่นครับ
เหนียวเลยติดไหมติดถึงน้ำ
ด้านนี้ด้วย
<laughs> มีบ่ บ่มี มีแต่ในโกนนี่เด้อ พี่น้องโอ้เพีย ว้าวมันหยังแน่น่ะ
ไม่ไผ่
แหย่กันนี่ฮะ
โอ้
พี่น้องเก็บ
เก็บบาทเนี่ย เงินทั้งนั้นเงินเงินเงิน
ทุนทุน
<laughs> เงินเงินเงินพี่น้องอ่ะมันอยู่ในหูครับ
ตรงนี้ สุดละ
โอ้มันอยู่ได้เองเนี่ยคอหักคอลอยอยู่นะ โอ้งูไหลเนาะพี่น้องคุณล่ะ
ตายแต่เขาง่ายตัว
นึกเอาโอ้
พูดอะ
โอ้ เฮ้ย บ่แม่นเตรียมไว้ได้พี่น้อง คือจังเห็นล่ะ คุณล่ะ
หอดดุมีหอดดุครับ
ไหนอีก
มีหอดปลาดุครับ
ปลาอะไรปลาอะไรอยู่ในรูเลย
ปลาดุกตัวนี้ หาง
เออพูดล่ะ
ปลาดุกอีก3ตัว
มันสร้างว่าแท้
<laughs> บวกเดียว
หาหัวมันก็
นั่นแหละครับ
เฮ้ยบอกให้นะก้นหนูอันนี้ก้นปลา
เห็น
ตัวปลาดุก
มันครับหูเดียวดู พี่น้องเห็นคือกันบ่
บ่
<laughs> สร้างว่าแท้พี่น้อง
เห็นหัวมัน
มันมีหูหนูเนี่ยมันไปน้ำหูหนูเลยนะ
แซ่บอยู่
หนึ่งดุกสามดุกสั้น หนึ่งดุกแล้วครับ สองดุก
ดูที่หน้าเลยแบบ
มันเขาหูได้มากินเนี่ย
ไปแล้วครับ
คุ้มค่าครับคุ้มค่าเบิ้ง หูเดียว
เขาฟันใหม่
แม่น เว้ย เอาลุ่นไปน้ำกันไปเรื่อยๆครับ นะครับปิ้งปูปิ้งปลาเขาก็สุกแล้ว กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพุ่นล่ะอุ้ย ปิ้งหลายมันก็สิเหี่ยวพี่น้อง เฮ้ยปลาเข็งมัน
ตำแซ่บแซ่บ
ส้มตำแซ่บๆบ่ดิ แซ่บบ่ลูก แซ่บเจ้
หอยอะ
ซื้อหยังเนี่ยบักลาซื้อหยัง
หมูครับ
โม่บ่โอ้
แม่หอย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 
ครับ
หอย
ขอกินน้ำน้ำกันครับตำบักฮงมันก็ตำได้แล้วล่ะ
มันก็เลยเป็นบ่เผ็ด
โอ้ นกปากห่างสองตัวนี้ จกบักหอยอยู่
สร้างว่ะ ปากทาง
นกปากห่าง
โอ้
เอาเลยลูก
สกปรกดินตมเต็มเลย ล้างก่อน
มันนี่ทมหลายติดหูเด้ ครับ บรรยากาศดีๆ โอ้พาไปขายปลาพี่น้อง งอกแงกงอกแงก
เอาอันนี้ผมเอา45
นะ
45นะ
ครับขายปลาครับขายปลาครับ
โอ้ยผมขายในบ้าน50นะเนี่ย
โอ้ก็จะว่าในบ้าน แม่นอันนี้เขาก็เอาไปหมด
ครับบอกว่ามันบ่แม่นมีแต่ตัวน้อยแท้เด้
มาเบิ่งเสียง
ครับ
ครับ
มันบ่แม่นมีแต่ตัวน้อยแท้เด้เนี่ยจังซี่เห็นบ่
ขายปลาขายปลา
ครับถ้าน้อยแท้แท้แม่นอยู่ผมสิให้40อยู่มาเบิ่งเอา
มันบ่มีน้อย
เออมันบ่แม่นมีน้อยแท้ เนี่ยจังซี่ ถ้าน้อยแท้ขนาดน้อยแท้ผมยังขาย50เนาะ
บัญชีครับ
ก็ไปขายได้50 60
มันขายได้60อยู่เนี่ย
ขาย60ได้แถวบ้านนะผมเอาขายได้60
ครับ ขาย60ได้อยู่
โอ้นี่เด้
เก็บหมดแล้วติตา
สั่งว่าแต่พอดีแล้วนี่
ฮะ
เก็บหมดแล้วติ
กันยังอยู่หักบ่ปาน
เหลือน้อยนึง
บ่หลายดอก
ใดดอกนะ
จับฟังมั้ย
ครับ พ่อค้าคนกลางเพิ่นมารับเอาครับ
พอ45นะ ว่า50ดอก
ครับปลาคอหมูที่ได้เขาก็ขึ้นรถให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว
45 นะ
ขายเพิ่นครับ นะ
เอาตังค์เขาให้แล้วนะ
นะครับกินข้าวน้ำกันนะครับปิ้งปลาเค็ง แซ่บๆตำบักหุ่งครับอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะ
บ่เอาตังค์เขาในหันบ่มี
ผมมักแต่ปลาร้าบองนี่แหละ
ตังค์โอคานั่น
แซ่บดี
บ่กินข้าวลูกปลาเขา
กินแล้วเนี่ยมึงกินอยู่เนี่ย
ใหญ่ขายเนี่ย ปลาเขาใหญ่ขายเนี่ย
กินคือไม่ได้กิน
เขาใหญ่ขายบ้านเจ้าเนี่ย
มันหมูวัดท่าเมื่อเป็นปั่นเขาได้
มาเด้อยายพ่อใหญ่มากินข้าวกันเด้อ กำลังไปเอาตังค์เขาหน่อยโยมบ่เอาที่ทางเขาน่ะ
สั่งมาเลย
บ่อปิ้งปลา
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
ตาวะตินะ
ออกแล้ว เขาเกลือล่างเราย่างดี
แต่ผมเป็นเด็กน้อยผมว่าอันนี้ได้ตา
นั่นน่ะตาทุกมือนั่นก็เอา
ตกลงอันไหนมันตา
ตัวย้ายของเขาตาแท้
ครับ
อืม
เออบางก่อนมันยังหน่อยยังหลายปานใด
นั่งนะมึงมา
ไปเขาทางนั้น
บุ
หมูบ่อนในใบทั้งกลางบ่อนในเมืองดอก
ยับไปอีกไปสิ
หลายปานใด
บ่หลายดอก
ซื้อหมดกันได้ซื้อ
อยู่กลางมันมีดอกปลาอยู่ในป่า
ครับ
นั่นละ
ไล่
มีเบอร์โทรบ่ล่ะ
เอามีด้วย
เบอร์โทรไว้เขาโทรหาทำไรดีอ่ะ
เอาเมียนไหม
ตาเดียวบอก
จด
เอา สา
เบอร์โทรเราไว้หาหลาย บ่เยอะแยะ
หลายรถ สาบ่ไหนโทรหากูรถ
ครับ ดีๆตลาดต้มรถแล้วหลาย
063 810 810 191 14
1914
นั่นแหละ
นี่บ่
เออ
จะได้รับบอล
ว่าจะราคาถือกัน
ราคาแพงเลย
ราคาแพงบ่สูง
มัน
เพราะว่ามันไปบ่ไหว เออคันกูอยู่ได้สูอยู่ได้เนี่ยโอเค
ต้องไปกันได้
อยู่ได้อยู่ทั้ง
เอาบ้าเอามาเขา
เอาเลยเอาเลย
จะไปขายใครเหรอ
เออบ่ขึ้นยากจังเลยยังขัดมึงขัดไป
บอกเนี้ย
มาจะได้
จะไปขายเอง
มาจะได้
ขอให้ตาโอดนะ
ว่าจะมีปาก
บอกเนี้ยจะได้ไปขายเอง
ขายบ่คือเราดอก
ยาเขาคักยาเขาคักหลายติ
บ่ได้อัดไปเลย
หมดตำหุ่งเดี๋ยวเด้อ
โอ้กินข้าวเข้ามาพูดดูนะ
ก็นั่งขวางแล้วลูกนั่งหลายข้างแล้ว
สอนแม่ลูกให้พูด
อีสายหลายนี่อีสายขวางหลายนี่
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย
ปิ้งย่ำได้กับมันปลาเข็งกับบ่เอาไปเว้ย
มันเว้ย
แซ่บเพื่อน
เอาเสื้อเสื้อมันมันมัน
อาบน้ำอาบน้
เออนั่งหันละ
ยื้อหอยถึงบ่
มันก็ไปกินดีๆนะแม่ ก้าง
ฟังหลังนั่น ใช่ไหม นั่นลืมไป
ผมยังทำเนา
ตา
เที่ยวเห็นหลังเบิดแล้วเนี่ย
เวลาบ้านนะบ้างมาคือ
ตามันนั่นมันเป็นอันดำๆเด็
อืม
จะลืม
อันปากมันน่ะ
อันตะกี้ก็ว่าหนวดนี่แหละอันปะตามันเนาะ เอาออกที่เขาได้ว่า
อืม
โน้ต ผมไล่วิดีโอ
จากแล้วหาหาดหัว
ขมคนมาขมอ่ะ ให้ตัวเราขึ้นจากน้ำนะ ให้ตัวเราขึ้นจากน้ำ มันหวยน้ำยังเราขึ้นเยอะตัว
ได้แล้วผมแข็ง
ปลาหายังขายเห็ดสม
หาปลา
สมเห็ดยังขาย
เนี่ยเรา
ขายก็
บ่มักแต่คำเบาแล้วหลายบ่
เอาครับผมหลังที่เรากินข้าวกินน้ำอิ่ม
เนี่ยปลาหนึ่งมาทันได้ฝันเนี่ย
เออเอาไปก่อน เอาอะไรเก็บหมูปลาหน่อยก่อนปลาควาหน่อยน่ะ
ครับ
ไล่เก็บหมูตัวน้อยให้เราอะนะ ทั้งหมดนี้มันเฮ็ดง่ายกว่านี่ไว้กว่าเด้อ
โอ้หาพวกเนี่ย
เออ นี่เดี๋ยวไว้กว่ามัน
หามาหาแล้ว
นี่ครับ
ครับ ที่นี่ก็เป็นการ กินข้าวกินน้ำอิ่มน้ำกันแล้วนะพี่น้องเก็บปลาครับปัดที่นี่ ได้หน่อยได้หลายก็รุ่นกันคือเก่าแหละครับ เหมือนเอียงคือดินอยู่ในถุงนี่ไหม หึ
ชัดเด็ดชัดเด็ด
มีหยังอยู่ในเนี่ย
ชัดเด็ด
ช็อตเด็ดอีหยัง โอ้ปลากระโหตายอ่ะ อู้ อู้ อึกอักอึกอักเลยพี่น้อง ครับ ปลา5,000กันบ่ดกปานใดดอกครับผม งงแงก็จับไปแล้วคือจังเห็นนั่นแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม นั่นๆๆ อึกอักอึกอักนู่นน่ะ นี่เป็นปลาตัวน้อยๆ พี่น้องครับเห็นบ่ลงไปซื้อดากไม่แอแล้ว มีปลากระแงงบ่
เอ๊ะซุ้มนั่นมันจะเอาปลาเค็งไปเฮ็ดหยัง
เอาตัวน้อยน่ะให้มันน่ะ
ฮะ
ใส่เงียบ
เอาหมูน้อยๆสุดน่ะไปให้มันน่ะ
อู้
มันจะเอาไปเฮ็ดเงียบเดี๋ยว
เออ
ปลาดุกครับพี่น้องเห็นปลาดุกวะปลาดุกไง
หามาแล้งฮะบอกว่ามันมาเอาไปใส่เงียบ
นั่นละ
ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่
มันเอาไปใส่เงียบมันละ
โอ้โหขึ้นไปแล้วกูเลย
มันหมุนให้ยัง
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอาลอยไปแล้ว พี่น้องเห็นปลาซิวมันเต้นด้อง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 ครับคือจังปลาแซลมอนนะ โอ้ สลิดอ่ะ โอ้ เฮ้ยน่ะอีหยังน่ะงุกงักนู่นน่ะ ครับ น่าหยุดแล้วก็พูนหาเก็บ ไล่ปลาอยู่ข้างเทิงครับ โอ้ ส่วนมีแต่ส่ำนี้เนาะพี่คักว่า5,000น่ะ <laughs> มีแต่อันซุมพวกเขาหลอกเฮแลเนี่ย
ไปอยู่ มารอดเถา กี่ได้แต่ก็พอได้ โลหาโล
ปลาคอมันที่อยู่ในบ่วงน่ะพ่อใหญ่
โอ้ปลาสลิดปลาสลิด
คอน่ะอยู่ในบ่วงน่ะมึงเขา
เนี่ย
เนี่ยเก็บมาแล้วนะมันที่สูบแห้งแล้วตัวเนี้ย ครับเก็บกับเขากันไป ถ้าคนถามมา ต้องหาไล่เก็บกับเขาแล้ว
คอไปเก็บ ไปเก็บอยู่เชื่อมดี
เออไปแล้ว
แล้ว
ตาไปตามผม นี่เราก็ไปหลายโล ปลาคนนี้นะ เราได้
มันลูกปลากระโห้ได้ไหนวะ
ผู้ใดสั่งปลาโลละ80 บาท
ปลาคอใหญ่ตัวนั้นบืนแล้วครับพี่น้อง
นี่ตัวนึง นี่
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหรอ
ปลา
กูถังนี่เด้ข้างหลังเจ้าเนี่ย เนี่ย พี่น้องโอ้
โอ้ย้อนทาง
นี่
นี่นะใส่ปลา
เห็นบ่ครับ อึ๊บ อู้ ปิ่งอิ่มหมดเลย ปลาเข็งไงเนี่ยเออ ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ มาครับผม ตอนนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นน้ำแล้วครับ ปลาผมเมื่อกี้นี้ผมออกมาบ่ทันครับ ไปให้อาหารปลาอยู่บ่อครับ ก็ขอโทษขออภัยครับผม ปลาเพิ่นก็ไปขายแล้ว ขายเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ก็สิรอเก็บตกมื้อเช้า ก็สิได้จบเกม จบงานนี้ แล้วก็ไปอีกบ่อหนึ่งครับ เหมาไว้หลายบ่ออยู่ครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ลุ้นกันต่อคือเก่าล่ะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ